ซีรีส์
อ่า อี พี สองทุกคนที่เราบอกเราจะไปเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางอันนี้มันเป็นระหว่างทางเนอะเรามาที่ม่อนหมอกตะวัน ดอกดาวเรืองเยอะมากเลยเหมือนเขาทำ ทำ ไร่หรือเปล่าเขาเรียกอะไรสวนเหรอสวนหรือไร่ ดอก <laughs> ดอกดาวเรืองไม่ใช่สวนส้ม ลูกนี่ นี่เราขึ้นมาบนม่อนหมอกตะวัน เราก็เป็นจุด แวะพักเที่ยวระหว่างทาง นี่ม่อนหมอกตะวัน ม่อนหมอกตะวัน ไปไปดูกันเป็นที่เที่ยวระหว่างทางดีเนอะตอนนี้เรามาแวะแต่ตอนนี้เขาเหมือนเขากำลังจะเจริญนะเขามีก่อสร้างเยอะมากเลยเนี่ย แต่มันมีแคมปิ้งได้นะมีร้านขายอาหารมันเหมือน ภูทับเบิกสองอ่าใช่ป๋าบอกเหมือนภูทับเบิกสองเนาะ รีบมาตั้งแต่ตอนนี้ก่อนเพราะว่าถ้าดูแล้วถ้ามันเจริญกว่านี้เราไม่น่าจะขึ้นมาได้แล้วล่ะ เนี่ยดูที่เขากำลังก่อสร้างกำลังทำเยอะแยะเลยนะดูนี่ ไร่ภูตะวันนี่ พักกางเต็นท์เขาก็มีหมดนะมีร้านอาหารมีอะไรเขาก็ไม่ได้นี่ ของกินเยอะแยะแถวนี้ นี่แต่วิวดีมากก็เหมือนภูทับเบิกเลย อีกหน่อยอ่ะเจริญแน่ มาตอนนี้ก่อนเพราะเจริญแล้วดูแล้วจะมาไม่ได้ สงสัยจะแต่ว่า ทางขึ้นมันจะง่ายกว่าภูทับเบิกเยอะเลยนะลงไปดูกัน นี่
เนาะเนาะ
โอ้ย น้อง
เนาะเนาะ ลงไปแล้วขาโลดได้ไหมเนาะ
นี่ดูเขามีบ้านแบบโอ้ยสวยดีใครจะมานอนตรงนี้ก็ ลองโทรมาถามดูเนาะไม่รู้เขาจะเต็มป่ะเขามีแบบเป็นแคมปิ้งเป็น โดมอย่างนี้นี่โดมเป็นแคมป์ก็มีนะเป็นบ้านหลังก็มี แต่ราคาต้องไปสอบถามกันเอาเนาะว่ามันยังไงแต่มันก็สวยๆเยอะนะ โอ้ยมันเจริญแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคนก็มาพักผ่อนตรงนี้ได้ แคมปิ้งนี่นี่มันมีก็มีโดมมันก็เหมือน ภูทับเบิกเหมือนอะไรเงี้ยเขากำลังจะเจริญ มีที่กลับรถตรงนั้นด้วยนะ มี ที่พักมีร้านกาแฟ ไปลงไปดูกัน นี่ บนม่อน หมอกตะวันอันนี้นะร้านอันนี้ไร่ภูตะวันเรามากินกาแฟตรงนี้กัน บรรยากาศดีมากเดี๋ยวพาเข้าไปดู แวะเข้ามาดูเดี๋ยวเข้าไปดูดูทุกคนดูวิว วิวดีมาก โอ้โห นี่ดู อันนี้เป็นวิวข้างบนเนาะแต่วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกด้วยอ่ะ เป็นวันที่สองของการมาเที่ยวของเราแต่มันตรงกับวันที่หก ตุลาคม หน้าฝนพอดี นี่ดูสิวิวดีมาก มีบรรยากาศภายในร้าน บรรยากาศภายในร้าน แต่ตรงเนี้ยเขากำลังก่อสร้างเยอะนะแต่ที่เนี้ยเขามีที่พักด้วยนะสำหรับสองคนแล้วก็สี่คน แต่จริงๆมันก็มีทุก ทุกร้านเนาะนู่นนู่นดูดูดิ มีอ่างด้วย นี่เผื่อใครมาก็มาดูนะ แหมซูมไปถึงอ่างเขาเลย ห้องพักก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะนี่ทุกคนแต่ว่ามันเป็นใกล้ๆติด กับร้านกาแฟเนาะ มันก็ดีอ่ะ อันนั้นมันเป็นเฉพาะห้องน้ำนะทุกคนแต่เวลานอนรู้สึกว่ามันจะเป็นโดมเหมือนคล้ายๆเต็นท์ ใครชอบตรงไหนก็ลองมาดูเอาเนาะราคาก็ต้องไปสอบถามเอาเราไม่ได้เข้าไปไง เราก็เลยไม่ได้ถามเขา แต่อันเนี้ย ถ้าหลังสี่คนเนี่ยสองพันเก้ารวมหมูกระทะกับอาหารเช้าไข่ดาวข้าวต้ม โอเค เราก็มานั่งแวะกินส้มตำแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว เราไปกันต่อ แค่นี้ก่อนเดี๋ยว เราจะไปแวะกลางทางที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูต่อ นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอุ้มผางดูระหว่างทางเดินไปอุ้มผาง เส้นหนึ่งพันสองร้อยกว่าโค้ง ฝนตกหนักตลอดทาง โอ้โหแล้วก็มีดินสไลด์เป็นช่วงๆน่ากลัวฝนตกเยอะมากดูสิ แต่ว่าถ้ามาทีลอซูไม่มาหน้าฝนมันก็ไม่สวยอะเนาะ เราก็ต้องมาหน้านี้แหละเนี่ยระหว่างทาง ทีเนี้ย เราก็จะผ่าน โค้ง อ่ะมันไม่ใช่โค้งแล้วมันเป็นจุดพักรถ จุดพักรถที่มีเรื่องเล่า มันทำเสียงน่ากลัวด้วย <laughs> จะเข้าสู่รายการผีอีกแล้ว กิโลเมตรที่ร้อยสิบห้า ที่คนเขาก็เล่ากันเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตอนนี้ร้อยสิบสองแล้วนะ อ่าเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นห้องน้ำตอนนี้แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็น เหมือนป้อมจุดตรวจ เขาก็มีการส่งอันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังมาอีกทีเราก็ดูมาจาก ที่เขาเล่าอะนะ ว่าส่งเจ้าหน้าที่มา อยู่เวรอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ยิงตัวตาย พอเขายิงตัวตายคนนึงเสร็จเขาก็ส่งคนใหม่มาอีก ส่งคนใหม่มาอีกคนที่สองก็ยิงตัวตายอีก เขาก็ส่งมาใหม่อีกสามคนยิงตัวตายเหมือนกันเขาก็เลยรื้อป้อมตรงนั้นทิ้งแล้วทำเป็นห้องน้ำจุดพักรถ แต่ว่า ตรงนั้นมันเฮี้ยนมาก เพราะว่าไม่มีใครกล้ามาจอดพักรถแต่ก่อนเนี่ยรถทัวร์แบบเนี้ย รถใหญ่แบบเนี้ยนะเขาจะมาจอดพักรถกันเขาจะมีเวิร์กให้พักเดี๋ยวเราถึงแล้วเราก็จะได้เห็น ทีเนี้ยเขาก็จะมาพักกัน เขาก็จะเจอคนมาเดินรอบรถกันจนมา จนหลังๆไม่มีใครกล้าจอดตรงนั้นอีกเลย แต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าข้างตรงข้ามกันมันเป็นศาลา ศาลา ให้คนมาพักอย่างเงี้ยแต่เขาว่ามีชอบมีคนมาเห็น คนที่ มีแต่ตัวไม่มีหัว เยอะแยะเลยหลายคนเขาก็ว่า โดนฆ่าตายทีเนี้ย มันก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนดูแล้วนะคนดูคนชมเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงแต่ก็ เราก็ไปหาดูกันเนาะ ว่า อันไหนจริงอันไหนไม่จริงเผื่อใครอยากจะรู้เนาะแต่ว่าอันนี้แม่ก็ฟังฟังเขามา ก่อนเรามาเราก็ search ดู search อะไรเดี๋ยวเราจะผ่านตรงนั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน อันนี้ไม่ใช่รายการผีนะ มันเป็นแค่ทางผ่านแล้วเราก็เล่าให้ เพื่อนๆฟัง ไปเดี๋ยวถึงแหละ เราจะให้ดูแต่ห้องน้ำอ่ะ ก็มีคนมาถ่ายหลายคนนะแต่ห้องน้ำเขาน่าใช้การไม่ได้แล้วล่ะมันเก่าแล้วมันก็สกปรกมากคือไม่มีใครกล้าเข้าไปเลยเพราะว่าเรื่องเล่ามันเยอะ มากลางวันนะจ๊ะอย่ามากลางคืนส่วนมากเจ้าหน้าที่อ่าตรงจุดตรวจเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้วิ่งกลางคืนหรอก เขาก็จะบอกว่าถ้าจะวิ่งจริงๆถ้ามีใครทักหรือมีใครเรียก ก็อย่าจอดรถ ไปเดี๋ยวเรารอไปถึงตรงนั้นก่อน <laughs> อันนี้ไม่ใช่รายการผีนะ
เนี่ยแล้วสิบล้อจะจอดตรงนี้
ถึงแล้วนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ มันจะเป็นที่จอดรถสิบล้อ ที่เขามาพักนอนกันแล้วตรงเนี้ยเป็นศาลา
นี่ไง
ศาลาที่เขาเล่ากันนะส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ นี่ ที่แต่ก่อนเป็นเหมือนป้อม จุดตรวจ และตรงนี้ก็เป็นศาลาฝั่งนี้ตรงนี้เป็น เขาเล่ากันว่าเป็นโค้งที่เฮี้ยนที่สุด กลางคืนนี่คือคนผ่านไม่ได้เลยแล้วก็นอนไม่ได้ด้วย ใครมาก็ลองมาดูนะตอนแรกกะว่าจะลงไปถ่ายให้ดูกันนะแต่ว่าฝนมันตกหนักมาก อืมมาก็เลยลงไม่ได้นะจ๊ะทุกคน เราก็ เลยถ่ายให้ดูได้แค่นี้แหละ ฝั่งหนึ่งเป็นศาลาอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเก่าๆ ไป ไปต่อ ทุกคน อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะ ชื่อกัญญาพักรีสอร์ท อยู่ข้างหน้าทางเข้า เขตรักษาพันธุ์เลยนะ สัตว์ป่าอุ้มผาง ก็กะว่านอนตรงนี้ก่อน เพราะว่าในอุ้มผางไม่มีที่พัก แล้ววันนี้ฝนตกจะกางเต็นท์หรือจะนอนในรถก็จะลำบาก อากาศมันไม่เย็นเนาะ เราก็เข้าที่พักก่อนเนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปน้ำตกทีลอซูกัน อี พี นี้เราก็ต้องจบอยู่ที่พักนี้ เนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไป น้ำตกทีลอซูกัน ใน อี พี ต่อไปขอขอบคุณทุกคนนะที่ ติดตามดูติดตามคลิปของแม่ กับของเด็กๆ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตอนเช้าแล้วเราไปเจอกันตอนเช้าฝากกดติดตาม ของแม่แล้วก็มีอะไรก็แชทมาสอบถามหรือมาติชมกันได้นะคะ ไว้เจอกัน อี พี สามจ้า